เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรีก็จะระบุนะครับว่าในช่วงนี้ เรียกว่าภาคตะวันออกเรานั้นได้รับอิทธิพลถึงสองด้านด้านหนึ่งคือลมฝ่ายใต้ด้านที่สองคือลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแนวลมพัดสอบระหว่างลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นั้นฝนฟ้าบ้านเราตกชุกแน่นอนครับ ถ้ายิ่ง เราฟังภาษาของการพยากรณ์อากาศเนี่ยผมเรียนว่าคือมันมาทั้งสองฝั่งมาทั้งฝั่งอันดามันก็มาฝั่งอ่าวไทยก็มาดังนั้นตลอดสัปดาห์นี้ฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องและเราก็ก้าวย่างเข้าสู่ฤดูฝนไปแล้วนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ตรงกับพยากรณ์ล่วงหน้าแต่ว่าเป็นเรื่องของพฤติกรรมประวัติ ประวัติของการที่มีฝนตก เพราะฉะนั้นจากนี้ไปสิ่งที่ท่านจะต้องดูแลให้ความสำคัญมันมีหลากหลายด้านด้านที่หนึ่งก็คือเราทราบดีนะครับว่าภาวะของฝนตกอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดปัญหาทั้งในด้านของศัตรูพืชก็คือรากเน่า อันเนื่องมาจากน้ำท่วมขังเราก็ต้องรีบวางระบบระบายน้ำให้ดี การระบาดของโรคพืชก็จะเป็นโรคราใบติดราสีชมพูเชื้อราไฟทอปธอร่ารวมถึงอาการเน่าคอดินซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าเชื้อพิเทียมเชื้อสโกโรเตียม เพราะฉะนั้นเราต้องวางมาตรการนะครับเอาน้ำออกจากโคนจากโคนไปล่องสวนจากล่องสวนไปล่องแปลงล่องแปลงเองก็จะต้องกันน้ำจากที่อื่นเข้ามา ส่วนที่ใบจะต้องดูแลให้มันโปร่งให้มันมีอากาศถ่ายเทให้ใบมันให้ต้นแห้งเร็วที่สุดซึ่งในช่วงระยะนี้ถ้าเราจะไปตัดไปเก็บเกี่ยวไปตัดแต่งก็ถือว่าเป็นอันตราย เพราะว่ามันจะทำให้เกิดบาดแผลในช่วงสภาวะฝนชุกแล้วอีกอย่างหนึ่งผมย้ำว่าการตัดแต่งต้องมีเหตุผลและมีความจำเป็นถึงจะตัดถ้าไม่มีเหตุผลเพียงพอเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตัดเพราะถ้าตัดแล้วเกิดบาดแผล ปัญหาตามมาก็คือเรื่องของแมลงหนอนควั่นต้นก็จะมาทำลายโรครากลำต้นกิ่งเน่าก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นในช่วงสำคัญก็คือในช่วงที่ทุเรียนเขาฟื้นตัวเนี่ยนะครับเขายังพักตัวเขายังไม่ฟื้นตัวจริงแล้วเราไปตัดแต่งยิ่งเป็นการทำร้ายต้นเขาไปอีกก็เหมือนกับ คุณแม่บ้านทั้งหลายที่เพิ่งผ่านการคลอดลูกมาเนี่ยก็ต้องพักผ่อนไม่ใช่จับเอาไปทำงานกับทุเรียนก็เหมือนกันนะครับเราต้องให้เขาแตกใบอ่อนก่อนแล้วค่อยให้ตัดแต่งก็มีคำถามเอาแล้วจะตัดเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่ก็ได้ครับ เมื่อเขาแตกใบอ่อนแล้วเมื่ออากาศเนี่ยไม่ได้ฝนชุกเช่นนี้ผมยกตัวอย่างเช่นในทุกปีเนี่ยมันอาจจะมีช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นสภาวะที่ฝนจะทิ้งช่วงอยู่สักระยะหนึ่งสักสัปดาห์หนึ่งหรือสิบวันเราก็ไปดำเนินการตรงนั้นได้ ส่วนที่สำคัญต่อมาก็คือเรื่องของการป้องกันโรคพืช เข้าใจนะครับว่าโรคพืช เขาจะระบาดจากสภาพอากาศที่เอื้อมหน่วยโดยเฉพาะในช่วงฝนตกฟ้าปิดดินแฉะเนี่ยตระกูลลาเมือกหรือที่เราเรียกว่าลาน้ำก็มีราใบติดราสีชมพูราไฟทอปธอราเราก็ต้องวางมาตรการในการป้องกันเสริมสร้างความสวนให้โปร่งถ้ายังทำไม่ได้ก็ถือว่าเราก็ต้องไปหาทางป้องกัน จะมีในกลุ่มของยาเชื้อยาเชื้อก็จะเป็นลามิน่าทางใบไตรซานทางดินจะมีในกลุ่มของสารเคมีในการปกป้องป้องกันคุ้มครองตระกูลฟอสไฟเช่นฟอสคอปเคฟอสไซสองพันแปดฟอสลี่หกร้อย ยังมีในกลุ่มของยาเฉพาะเจาะจงเฉพาะเชื้ออย่างเช่นกรณีของลาใบติดก็จะเป็นวาวาริดาไมซินอันนี้เป็นชื่อสามัญนะครับวาริดาไมซินเอาไปคู่กับฟอสคอปปันกันไฟทอปธอราไปในตัวหรือท่านจะใช้ลาใบติดโดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งปัจจุบันอย่างเช่นพาบินของเจียไตนาติโวของไบเออร์ ก็ฝากไว้เป็นประเด็นช่วงศัตรูพืชแต่ในส่วนของสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือว่าเราคงจะต้องติดตามตรวจสอบทุกระยะ นี่เป็นประเด็นส่วนหนึ่งสำหรับในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากระแส ของทุเรียนนั้นเรียกว่า มีกระเพื่อมอย่างรุนแรงแล้วก็แรงกว่าในทุกปีที่ผ่านมาก็เพราะว่าสื่อสารมวลชนเองนะครับก็พยายามที่จะออกข่าวกระจายข่าวก็ถือเป็นเรื่องดี ในทางกลับกันผลเสียก็ย่อมมีตามกันเข้ามาเป็นหลักธรรมดาครับทางเศรษฐศาสตร์เมื่อปริมาณผลผลิตเข้าสู่ตลาดมากราคาก็อ่อนตัวลง ตามที่เขาได้มีการวิเคราะห์กันนั้นหลายท่านก็ถามว่าหมอทุเรียนคิดยังไงเนี่ย ผมก็เรียนนะครับว่ายังมีความคิดเหมือนเดิมคือ ทุเรียนเป็นพืชทางภูมิศาสตร์จะปลูกอย่างไรก็ปลูกได้ครับแต่ปลูกไปก็ตายไป หรือไม่ประสบความสำเร็จอย่างกรณีที่ปลูกในเชิงอนุรักษ์ อันนั้นก็เป็นผลดีครับก็คือช่วยในเรื่องของกระจายผลผลิตแล้วก็อาจจะมีผลผลิตในลักษณะอย่างที่เคยยกตัวอย่างว่ายี่สิบผลต่อต้นยี่สิบห้าผลต่อต้นแต่เราทำการผลิตในเชิงพาณิชย์เราก็ต้องได้ผลผลิต ห้าสิบถึงหกสิบ ผลต่อต้น ในขณะเดียวกัน ในส่วนของ การกระจายการผลิตนั้น ก็คงมีผลกระทบต่อราคาแน่นอน เพราะว่าเมื่อผู้บริโภคมีบริโภคตลอด ความต้องการ ที่จะบริโภคก็ลดลง เพราะนั้นราคาก็ต้องอ่อนตัวลงเป็นหลักธรรมดาครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปกังวลมากนัก คือสิ่งที่เราต้องกังวลเนี่ยเราต้องดูตัวเองดูความเหมาะสมดูศักยภาพ ถ้าเราคิดจะปลูกเราก็ต้องดูว่าเราพร้อมหรือไม่โดยเฉพาะปัญหาที่สำคัญที่สุดคือภัยแล้งที่กำลังจะคืบคลานมาในอีกหนึ่งสองปีข้างหน้านั่นเป็นประเด็นเลยนะครับ ถ้าภัยแล้งคืบคลานเข้ามาทุเรียนเจอฝนอยู่ได้ถ้าถ้าเจอแล้งนี่อยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมถึงได้ฝากไว้เป็นสาระที่สำคัญวันนี้เราจะต้องคุยกันในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าจากในฤดูกาลภาวะอากาศที่แปรปรวนในปีที่ผ่านมาเราได้อะไรเราเสียอะไรเดี๋ยวไปฟังกันในช่วงที่สองแต่ช่วงที่หนึ่งนี้จะยังคงเป็นพืชเศรษฐกิจรายได้เสริมกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่ขนุนทองประเสริฐพวกกลุ่มมะม่วงนะครับกลุ่มพืชอื่นๆพืชผัก นี่คือสิ่งที่เราจะนำเสนอพี่น้องเกษตรกรครับหลายท่านที่ติดตามฟังสาระฟังข่าวสารในส่วนของกระแสทุเรียนก็อย่าไปวิตกกังวลอะไรนะครับเราก็ฟังแล้วก็นำมาพินิจพิจารณาวิเคราะห์ทบทวนผมย้ำว่าสิ่งที่เราควรจะต้องมองเราต้องมองตัวเราเอง ถ้าเราคิดจะปลูกเราก็ต้องมองความเหมาะสม ถ้าเรามีอยู่แล้วเราก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยงเพราะแน่นอนครับในเมื่อมีอัตราการขยายพื้นที่เพาะปลูกมันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อราคา เราได้รับราคาที่สูงมากจนเกิดความเคยชิน พอถึงเวลาที่เราได้รับราคาตกลงมาเรากลับรับไม่ได้กรณีเช่นนี้เป็นเรื่องปกติของชาวสวนเรา ที่เราเห็นเป็นภาพปัจจุบันนั้นก็คือยกตัวอย่างเช่นกล้วยไข่ วันนี้เรายังคงต้องมีมุมมองในส่วนของกล้วยไข่ให้ท่านเห็นภาพตลอดมา ในอดีตเราขายกิโลกรัมละหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บาทบางปีถึงหนึ่งร้อยบาทในช่วงเทศกาลสำคัญก็คือช่วงเดือนมีนาเมษาพฤษภาช่วงเทศกาลเชงเม้ง แต่พอไปถึงช่วงเทศกาลหลังตรุษจีน หลังตรุษจีนก็จะเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บาท ในอดีตเนี่ยเราขายกันที่สิบกว่าบาทเท่านั้น พอเราได้รับสามสิบกว่าบาทเราก็ดีใจกันแล้ว แต่ถ้าเราดูค่าเฉลี่ยกล้วยในประเทศไทยสูงสุดก็อยู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด บาท ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณแปดบาทเก้าบาทสิบบาท อันนั้นคือเขตอื่น เพราะฉะนั้นกรณีที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้ก็จะเหมือนกับกล้วยไข่กับทุเรียนนะครับ พอเราได้รับราคาสูงมาก แล้วเรามาเจอสภาวะราคาที่ถดถอย เราก็จะเกิดอาการท้อถอยหรือท้อแท้ นั่นหมายความว่าสถานะกลุ่มทุเรียนเหล่านั้นจะกลายมาเป็นปัญหาด้านการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิต กรณีกล้วยไข่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อราคากล้วยไข่อ่อนตัวลง แต่ในการอ่อนตัวลงนั้น มันเป็นเรื่องของการตลาดที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือจากสูงสุดจนถึงต่ำสุดมาเป็นค่ากลางก็คือ สามสิบบาท บวกลบต่ำลงมาบวกขึ้นไปบางครั้งก็ไปถึง สี่สิบห้า บาท อย่างเมื่อหลายวันก่อนนี้ก็ราคากล้วยก็ยังดีอยู่อยู่ที่ สี่สิบ บาท อันนี้เป็นราคาแกนกลาง ในอดีต กับปัจจุบันราคากล้วยต่างกัน ทุเรียนก็ไม่ต่างกันละครับ ในอนาคตราคาทุเรียนก็จะลงมาอยู่ที่แกนกลาง เพราะปริมาณมาก เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญตรงนี้น่ะเป็นเรื่องที่อยากจะนำมาให้ท่านเห็นภาพ ว่าเราต้องมองตัวเราเอง ไม่ต้องไปวิตกกังวลเรื่องอื่นมากนัก เราต้องยอมรับได้กับในสถานการณ์การผลิตกับการตลาด แต่สิ่งที่เราต้องมองต่อไปก็คือแล้วเราจะวางมาตรการวางระบบ วางแผนอย่างไร ให้ดูกล้วยเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้คนที่ยังตั้งใจการผลิตแล้วผลิตกล้วยเข้าสู่กลไกการตลาดเข้าสู่ระบบเช่นเดียวกับลำไยก็คือผลิตกล้วยช่วงเทศกาลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องของเอ่อรายได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราพบก็คือความไม่สำเร็จของการผลิตกล้วยไข่ก็มาจาก ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ทรัพยากรที่มีอย่างอุดมสมบูรณ์ในอดีตปัจจุบันหมดหรือเสื่อมสลายหรือเสื่อมสภาพ พอเราทำการปลูกกล้วยไข่เข้าไปมันก็กลายเป็นปัญหาในเรื่องของคุณภาพ พอเห็นอาการถ่ายใบเห็นอาการกาบใบเน่าอาการกาบใบแห้ง พอแตกใบอ่อนมาก็จะถ่ายใบอย่างเดียวนั่นหลายท่านก็ไปบอกว่ามันเป็นโรคพืช ความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะครับเพราะว่าลำต้นของกล้วยจริงๆอยู่ที่ใต้ดินส่วนที่เราเห็นเป็นต้นนั้นก็คือกาบใบกาบใบเสื่อมเพราะต้นใต้ดินไม่มีความสามารถที่จะไปดูดซับอาหารมาเลี้ยง ก็จะเกิดสภาวะทรุดโทรมพอทรุดโทรมเสร็จเราก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของผลผลิตไม่ต่างจากทุเรียนเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเราดูแลไม่ดีบำรุงไม่ดีจัดการไม่ดีไปปลูกในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม สภาพต้นก็จะทรุดโทรมและพอทรุดโทรมแล้วการแพร่ระบาดของโรคก็จะทวีความรุนแรงขึ้น แล้วก็จะกลายเป็นปัญหาย้อนกลับไปในอดีตที่เราได้เห็นภาพว่าเมื่อก่อนนี้ตะวันออกเรามีหมอนมีทุเรียนอยู่สี่แสนไร่ท้ายสุดพอโรคระบาดรุนแรงก็จะเหลือแค่ สองแสนเจ็ดหมื่น ไร่ ก็กลายเป็นว่าทุเรียนก็แพง นี่คือประเด็นที่อยากจะให้ท่านมอง สิ่งที่กำลังย้ำก็คือเราจะต้องมีแนวมุมมองในการคิดในการวางแผนที่เราจะทำการผลิตกล้วยตามกลไกการตลาด คือทำกล้วยรุ่นแพงส่วนหนึ่ง กับการทำทุเรียนรุ่นแพงอีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตลาดในส่วนของภาคตะวันออกเราหรือตลาดทั่วไปเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกหลักการเศรษฐศาสตร์ demand supply ก็คือความต้องการของตลาดกับปริมาณที่เข้า ราคาจะปรับตัวสูงขึ้นก็เมื่อผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อยดังนั้น สิ่งตรงนี้แหละครับจะเป็นวิทยาการเป็นสาระความรู้ซึ่งในโอกาสต่อไป อยู่อาจจะประมาณนะครับอาจจะประมาณเดือนกรกฎาคมปลายหรือเดือนสิงหาคมต้น ก็ได้รับการติดต่อจากบริษัท เจียไตแล้วนะครับว่าอยากจะให้มีการจัดประชุมในเรื่องของทุเรียน ที่จะนำเสนอในลักษณะของแผนการผลิต ในฤดูกาลต่อไปเพราะว่าในฤดูกาลหน้า เราจะเจอสภาวะฝนตกชุกก็คือลานีญา ทีนี้ สิ่งที่ผมกำลังย้ำเชื่อมโยงสองพืชนี้เนี่ยมันมีเหตุผลนะครับว่าถ้าปีใดเกิดลานีญาฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่องฝนตกยาวนานน้ำท่วมขังแหล่งผลิตกล้วยในประเทศไทยก็จะถูก ภัยธรรมชาติตรงนี้ตั้งแต่แม่สอดจังหวัดตากลงมาถึงที่ลุ่มราบลุ่มภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนจงมาถึงที่ราบลุ่มภาคกลางแถวหนองเสือปทุมรังสิตกลายเป็นว่าแหล่งผลิตกล้วยจะล่มสลายลงจากสภาวะภัยธรรมชาติคือน้ำท่วม แต่ที่จะโดดเด่นกลับขึ้นมาก็คือภาคตะวันออกเรา เพราะฉะนั้นท่านที่ลงทุนปลูกกล้วยไข่ไปแล้วหรือ ท่านที่มีอยู่แล้วผมอยากจะให้ มองประเด็นตรงนี้นะครับไม่ได้พูดให้เป็นกำลังใจแต่พูดให้รู้เข้าใจว่านี่คือสถานะ ที่จะทำให้กล้วยไข่ในภาคตะวันออกเรานั้นแข็งแรงเข้มแข็งสิ่งที่เราขาดวันนี้เนี่ยเราขาดอะไร เราขาดความเข้าใจในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของดิน ถ้าเราเพิ่มเติมความอุดมสมบูรณ์ของดินเข้าไปเต็มที่ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงทีเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้แหละครับ เป็นเรื่องสำคัญที่สุด สำคัญกว่าเรื่องกระบวนการจัดการซะอีกคือคิดเป็นสูตรง่ายๆครับว่าดินดีน้ำดีอากาศดีมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับการปลูกกล้วยไข่ พี่น้องเกษตรกรครับในเรื่องของกลไกการตลาดนี้เนี่ย ทีนี้เราต้องย้อนกลับมาดูว่าในกระแส ถ้าเราทำการดูแลกล้วยไข่ตลอดทั้งปี เขาเรียกว่าปลูกกล้วยตอหรือกล้วยกอ อันนี้บางครั้งนี่มันจะเป็นภาระที่เราอาจจะ ติดต่อตกค้างมีแรงงานบ้างไม่มีแรงงานบ้างมันอาจจะทำให้เราไม่สะดวกนัก สำหรับท่านที่ไม่มีด้านของแรงงานหรือความพร้อม มันก็ยังมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือการทำกล้วยรุ่นแพง คือทำแค่สองรุ่นพอ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเข้าใจว่าอย่างกรณีการปลูกกล้วยทั้งปีหรือกล้วยกอหรือกล้วย กอเนี่ยมันก็จะต้องตีหลุมใหญ่ทำหลุมกว้างหลุมลึกนะครับแล้วก็มีรายได้ตลอดทั้งปี อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าในกรณีอีกมุมมองหนึ่ง เราทำกล้วยในลักษณะเป็นกล้วยรุ่นแพงเราก็จะใช้ปลูกลึกก็ไม่ต้องลึก เราใช้แค่จอบคือเจาะปลูก วัสดุ เราก็ทำงานได้ เราแค่ฉาหนอที่เป็นหน่อขิงเล็กขิงใหญ่ ใช้ระยะเวลาตรงนี้สิบเดือนบวกลบ สิบถึงสิบสองเดือน เราก็จะได้ผลผลิต แล้วก็ผลผลิตเหล่านั้นเราก็ต้องคำนวณว่าในระยะเวลาสิบเดือนเนี่ยมันจะต้องไปตรงกับช่วงที่แพงที่สุด แพงที่สุดก็มีช่วงตรุษจีน นะครับวันชาติจีน แล้วก็เทศกาลเชงเม้ง ตรุษจีนก็จะอยู่ที่ปลายทันปลายเดือนมกราคม วันชาติจีนก็คือเดือนตุลาเราก็เก็บขายเดือนกันยา เทศกาลเชงเม้งก็คือมีนาเมษาพฤษภาเราก็ยังอยู่ในช่วงรายได้เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณถอยกลับมาสิบเดือน เราก็เริ่มทำการเจาะปลูก วิธีการตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าทำกล้วยรุ่นแพง แล้วเราก็สามารถที่จะ พัฒนาดูแลบริหารจัดการ เรื่องของการเสริมความสมบูรณ์ เราก็สามารถที่จะเติมความสมบูรณ์ได้ด้านบนไม่ต้องเอาไปอยู่ในก้นหลุมด้านล่างเพราะถ้าเอาไปลองก้นหลุมมันก็จะเน่าหมด เราก็สามารถที่จะเติมความอุดมสมบูรณ์ได้บนดินในขณะเดียวกันในการเติมความอุดมสมบูรณ์ด้านของบนดินนั้นก็ยังสามารถที่จะไปช่วยเหลือเผื่อแผ่ในไม้ผลหลักๆที่อยู่ในแปลงนั้นอีกต่างหาก ทุกวันนี้เนี่ยกระแสในเรื่องของการปลูกทุเรียนนั้นออกมาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้พื้นที่ที่มีอยู่ ใช้น้ำที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ เราก็สามารถที่จะเอากล้วยไข่ไปเสริมเป็นกล้วยรุ่นแพงได้ คือตอนนี้ก็มีหลายท่านนั้นปลูกไปแล้วแต่ผมอยากจะฝากไว้ประเด็นหนึ่งครับว่าถ้าท่านเอา กล้วยไข่ไปปลูกใกล้ต้นทุเรียน ปัญหาสำคัญที่จะเกิดขึ้นคือทุเรียนจะมีการพัฒนาช้า เพราะว่ารากของกล้วยนั้นจะวิ่งออกไปได้ประมาณหนึ่งเมตรอาจจะถึงสองเมตร เพื่อวิ่งเข้าไปแย่งอาหารที่ในส่วนของต้นทุเรียน ส่วนที่สองเมื่อกล้วยตั้งหลักตั้งพุ่มแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการบดบังแสงที่จะทำให้การพัฒนาทุเรียนนั้นช้าออกไป การแข่งแย่งอาหารการแกะบังแสงเนี่ยมันจะทำให้ทุเรียนโตช้าเพราะฉะนั้นเราควรจะขยับออก ถ้าเป็นไปได้ออกจากโคนต้น แต่ถ้าเพื่อความสะดวกประหยัด ท่านก็จะต้องปลูกอย่างน้อยถ้าเรายกโคกกล้วยเนี่ยจะไม่ได้ไปอยู่อยู่บนโคกนะครับต้องอยู่ที่ตีนโคกไม่เช่นนั้นมันจะไปแข่งแย่งอาหารทันทีลมมาก็จะพัดโค่นหัก การค้ำยันก็ถือคำก็จะมากให้ห่างจากกล้วยไปอย่างน้อยสองเมตรในแต่ละด้านนั่นเป็นประเด็นที่อยากจะฝากไว้เท่านั้นเองนะครับว่าปลูกไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายมีผลกระทบต่อต้นทุเรียนเช่นเดียวกัน เราลองมาดูด้านของปัจจัยนะครับเราให้ปัจจัยอะไรกับทุเรียน ถ้าเราให้กับทุเรียนเช่นเราให้น้ำทุเรียนเราน้ำก็จะไหลลงไปที่กล้วย เราให้ปุ๋ยทุเรียนปุ๋ยของทุเรียนก็จะเคลื่อนย้ายไปที่กล้วย เพราะว่าจากด้านบนลงไปสู่ด้านล่าง ในขณะเดียวกันเวลาที่เราพ่นปัจจัยส่วนของการบำรุงใบ พ่นไปที่ต้นทุเรียน เราก็ส่งไปที่กล้วยเขารับได้ทางนั้นครับ กล้วยเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยทางใบ แล้วก็ตอบสนองได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะดูแลทุเรียนอะไรท่านก็เผื่อไปใส่ปุ๋ยทุเรียนก็เผื่อกล้วย พ่นบำรุงใบทุเรียนก็พ่นบำรุงกล้วยท่านก็จะประสบความสำเร็จ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเองอยากให้ท่านมองแต่ที่นำมาอธิบายก็คือไม่อยากให้ผลกระทบจากราก เข้าไปสู่ต้นทุเรียนแล้วก็การบดบังแสงมากเกินไปทุเรียนจะไม่โต เสร็จแล้วต้นก็จะชะลูดขึ้นปลูกห่างสักนิดหนึ่งนะครับน่าจะดีกว่า หรือถ้าเป็นไปได้ท่านก็ไปปลูกในร่องแปลงแยกระบบน้ำออกมาอันนั้นปลูกเป็นรายได้หลักเลยไม่ใช่รายได้เสริมแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นที่ให้ท่านเห็นภาพ คือถ้ามัวแต่ว่าเราไปกังวลเรื่อง ราคาเรื่องการตลาดเรื่องผลเสียหาย มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทำความเข้าใจยกตัวอย่างเช่น มีพี่น้องเกษตรกรปลูกกล้วยไข่ ปลูกไปแล้ว ปรากฏว่าอาการของใบด้านล่างมีอาการจ้ำเขียวจ้ำเหลืองขอบใบไหม้ขอบใบแห้งมีอาการถ่ายใบพอเราเริ่มเห็นใบถ่ายเราก็ไปตัดตัดใบตัดใบเสร็จมันก็ลามลามลงมาที่กาบใบ ภาวะเช่นนี้ ท่านก็นึกว่ามันเป็นโรคก็ไปเอาสารเคมีที่ถูกบ้างแพงบ้างมาพ่นพ่นไปแล้วมันก็ดูเหมือนดีขึ้นแต่ท้ายสุดมันก็เป็นอีก ผมได้อธิบายไว้นะครับว่าถ้าท่าน ลองปลูกตามขั้นตอนที่ผมได้อธิบายมา คือใส่ปุ๋ยทุเรียนอะไรก็ใส่ปุ๋ยกล้วยพ่นใบทุเรียนอะไรก็ลองพ่นใบกล้วยแล้วท่านจะเห็นแล้วอาการเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยเพราะนั่นไม่ใช่เกิดการระบาดของเชื้อรา มันเป็นสภาวะความถดถอยหรือความเสื่อมสภาพของเนื้อเยื่ออันเกิดจากกาบใบ กาบใบนั้นไม่ใช่ลำต้นนะครับที่เราเห็นเป็นต้นกล้วยเนี่ยไม่ใช่ต้นเป็นส่วนกาบใบ พลังงานส่วนหนึ่งจะต้องมาจากต้นใต้ดินและในส่วนของโคนกาบใบตรงนั้นจะมีราก รากของกล้วยจะมีทั้งหมดสามชั้นชั้นหนึ่งลึกเอาไว้เลี้ยงยอดชั้นสองเอาไว้เลี้ยงใบคือส่วนข้างๆตรงตีนกาบใบและส่วนที่สามเอาไว้เลี้ยงผล เพราะฉะนั้น การที่ใบเขาเสื่อมสภาพเนี่ยก็คือพลังงานอาหารในส่วนของใต้ดินไม่เพียงพอ เวลาที่เราไปเห็นภาพเนี่ยเราก็จะนึกว่ามันเป็นโรคกาบใบเน่า โดยเฉพาะแหล่งใดก็ตามครับที่เป็นแหล่งปลูกมันสำปะหลังมาก่อน ทำพืชไร่มาก่อนโดยเฉพาะมันนี่หมดเลยนะครับธาตุอาหารหมดเพราะฉะนั้นปลูกกล้วยไม่ได้ถ้าจะปลูกกล้วยได้ก็ต้องประเภทเจาะเป็นหลุมแล้วให้อาหารอย่างเพียงพอ ผมได้อธิบายไว้แล้วว่าการให้อาหารทางใบการให้อาหารทางดินในกล้วยเหล่านี้เนี่ยเราสามารถพ่นทางใบก็ได้แล้วก็ให้ทางหน้าดิน เพราะอะไรเพราะว่าเราปลูกกล้วยตื้น แต่ถ้าเป็นกรณีกล้วยทั้งปีหรือกล้วยกอเนี่ยอันนั้นเราจะต้องให้ในลงไปในหลุม แล้วก็เป็นการให้ในลักษณะที่มาก ก็อยากจะฝากประเด็นตรงนี้ไว้ ก็ไม่ใช่แค่นี้นะครับพืชอื่นๆนั้นสามารถที่จะนำมาเสริมได้ทั้งในแปลงที่ปลูกทุเรียน จะเป็นพืชฝักฟักแฟงจะเป็น ส่วนของฟักทองหรือจะเป็นพืชอื่นๆข้าวโพดหวานอะไรได้ทั้งนั้นครับเพียงแต่ว่าให้พิจารณาดูความเหมาะสมเท่านั้นก็อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นหนึ่งเพราะว่าอยากจะให้กล้วยไข่ยังเป็นพืชเศรษฐกิจเราไป ปล่อยให้พื้นที่เหล่านี้เสื่อมสภาพมากจนกระทั่งความอุดมสมบูรณ์นั้นไม่เพียงพอหมดเวลาในช่วงแรกเราคงต้องพักฟังสาระฟังข่าวสารจากสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่สักครู่ครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการสักครู่เดียว